ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Mighty X ปี เก้าสอง นะคะ รอบคันนะคะ สีสัน โอเคเลยนะคะ มีเพียงร่องรอยการใช้งานยังไม่มีรอยชน ไม่มีรอยบุบนะคะ เป็นเพียงร่องรอยการใช้งานนะคะเดี๋ยวดูรอบคันก่อนนะคะ ประมาณนี้ค่ะ มีสีแตกบ้างเล็กน้อยนะคะ รายงานตรงตามความจริงนะคะ อันนี้ไฟแตกนิดนึงค่ะ อ่า คัดทรงคัดซีนะคะ สวยค่ะ ไม่มีผุนะคะ กระบงกระบะอ่ะเดี๋ยวดูภายในค่ะ ภายในนะคะ ตามนี้ค่ะ แอร์เย็นนะคะ แอร์เย็นมาก แอร์เย็นฉ่ำพวงมาลัย power เดี๋ยวมาดูเครื่องค่ะ รับประกันเรื่องระบบน้ำนะคะ เครื่องไม่มีไอนะคะ ไม่ดับนะคะ ภายในห้องเครื่องนะคะ ตามนี้ค่ะ สนใจรับไว้ใช้งานนะคะ รถดีๆ ราคาเบาๆค่ะ ทักทายกันเข้ามาได้รถอยู่อ่างทองค่ะ
กระบะทำมาหากินสวยๆพร้อมใช้ เล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมโอน ภาษีใช้ยาวไปถึงปีหน้าเลยค่ะ มาส่งต่อกันในราคา หกหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก แปด สาม แปด สี่ สี่ แปด รถอยู่จังหวัดอ่างทองนะคะ ท่านใดสนใจหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงสามารถโทรติดต่อนัดดูรถ และเข้าไปทดลองขับก่อนตัดสินใจกันได้เลยค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางสามารถเข้าไปดูเครดิตของผู้ขายได้ทาง Facebook ได้ตามรูปที่ขึ้นให้นี้เลยนะคะ สำหรับท่านใดที่กำลังสนใจอยากจะซื้อรถมือสองอยู่ แอดมินแนะนำให้ลูกเพจทุกท่านเห็นรถตัวจริงก่อน ไปคุยไปทดลองขับกันหน้างานก่อนจะจ่ายเงินทุกครั้ง หรือสำหรับท่านใดที่อยู่ไกล อย่างน้อยขอให้วิดีโอคอลดูรถกันให้ชัดเจนก่อนโอนเงินมัดจำทุกครั้งค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารควรตรวจสอบให้รอบคอบทุกครั้งเสมอนะคะ เพื่อป้องกันข้อผิดพลาดต่างๆที่จะตามมาในภายหลังได้ค่ะ ซึ่งทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางโฆษณารถมือสองเท่านั้น ทางช่องไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียใดๆกับทางเจ้าของรถหรือทางผู้ขายเลยค่ะ ดังนั้นจึงควรตรวจสอบให้รอบคอบเสมอก่อนโอนเงิน เพราะหากเกิดข้อผิดพลาดใดๆ ทางช่องจะไม่ขอรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นค่ะ ท่านใดสนใจยังไงก็ไปดูไปคุยกันหน้างานไปทดลองขับกันได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ